เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก พระเจ้าอังวะเป็นกบฏ เนื่องจากไม่พอใจทางกรุงหงสาวดีอยู่หลายประการ จึงแข็งเมือง พร้อมกับเกลี้ยกล่อมเจ้าไทยใหญ่อีกหลายเมืองให้แข็งเมืองด้วย พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง จึงยกทัพหลวงไปปราบ ในการนี้ได้สั่งให้เจ้าเมืองแปร เจ้าเมืองตองอู และเจ้าเมืองเชียงใหม่ รวมทั้งทางกรุงศรีอยุธยาให้ยกทัพไปช่วย ทางไทย สมเด็จพระมหาธรรมราชาโปรดให้สมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปแทน สมเด็จพระนเรศวร ยกทัพออกจากเมืองพิษณุโลกเมื่อวันแรมหกค่ำเดือนสามปีมะแม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก พระองค์ ยกทัพไทยไปช้าๆ เพื่อให้การปราบปรามเจ้าอังวะเสร็จสิ้นไปก่อน ทำให้พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงแคลงใจว่า ทางไทย คงจะถูกพระเจ้าอังวะชักชวนให้เข้าด้วยจึงสั่งให้พระมหาอุปราชา คุมทัพรักษากรุงหงสาวดีไว้ ถ้าทัพไทยยกมาถึงก็ให้ต้อนรับและหาทางกำจัดเสีย และพระองค์ ได้สั่งให้พระยามรสองคนคือพระยาเกียรติและพระยาราม ซึ่งมีสมัครพรรคพวกอยู่ที่เมืองแครงมาก และทำนองจะเป็นผู้คุ้นเคยกับสมเด็จพระนเรศวรมาแต่ก่อน ลงมาคอยต้อนรับทัพไทยที่เมืองแครงอันเป็นชายแดนติดต่อกับไทย พระมหาอุปราชา ได้ตรัสสั่งเป็นความลับว่า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรยกกองทัพขึ้นไป ถ้าพระมหาอุปราชายกเข้าตีด้านหน้าเมื่อใด ให้พระยาเกียรติและพระยารามคุมกำลังเข้าตีกระหนาบทางด้านหลัง ช่วยกันกำจัดสมเด็จพระนเรศวรเสียให้จงได้ พระยาเกียรติกับพระยารามเมื่อไปถึงเมืองแครงแล้ว ได้ขยายความลับนี้ แก่พระมหาเถรคันช่อง ผู้เป็นอาจารย์ของตน ทุกคน ไม่มีใครเห็นดีด้วยกับแผนการของพระเจ้ากรุงหงสาวดี พระมหาเถรคันช่อง กับสมเด็จพระนเรศวร เคยรู้จักชอบพอกันมาก่อน กองทัพไทย ยกมาถึงเมืองแคลงเมื่อวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีวอกพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โดยใช้เวลาเดินทัพเกือบสองเดือน กองทัพไทย ตั้งทัพอยู่นอกเมือง เจ้าเมืองแคลงพร้อมกับพระยาเกียรติพระยารามได้มาเข้าเฝ้า สมเด็จพระนเรศวร จากนั้นสมเด็จพระนเรศวร ได้เสด็จไปเยี่ยมพระมหาเถรคันช่อง ซึ่งคุ้นเคยกันดีมาก่อน พระมหาเถรคันช่องมีใจสงสาร จึงกราบทูลถึงเรื่องการคิดร้ายของทางกรุงหงสาวดี แล้วให้พระยาเกียรติกับพระยารามกราบทูลให้ทราบตามความเป็นจริง เมื่อพระองค์ได้ทราบความโดยตลอดแล้ว ก็ทรงมีพระดำริเห็นว่าการเป็นอริราชศัตรูกับกรุงหงสาวดีนั้น ถึงกาลเวลาที่จะต้องเปิดเผยต่อไปแล้ว จึงได้มีรับสั่งให้เรียกประชุมแม่ทัพนายกอง กรมการเมืองเจ้าเมืองแคลง รวมทั้งพระยาเกียรติพระยารามและทหารมอญมาประชุมพร้อมกัน แล้วนิมนต์พระมหาเถรคันช่อง และพระสงฆ์มาเป็นสักขีพยาน ทรงแจ้งเรื่องให้คนทั้งปวงที่มาชุมนุมณที่นั้นทราบว่า พระเจ้ากรุงหงสาวดีคิดประทุษร้ายต่อพระองค์ จากนั้น พระองค์ ได้ทรงหลั่งน้ำสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคาร ประกาศแก่เทพยดาฟ้าดินว่า ด้วยพระเจ้าหงสาวดี มิได้อยู่ในครองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณีเสียสามัคคีรสธรรม ประพฤติผ่านทุจริต คิดจะทำอันตรายแก่เรา ตั้งแต่นี้ไป กรุงศรีอยุธยา ขาดไมตรีกับกรุงหงสาวดี มิได้เป็นมิตรร่วมสุวรรณปัตตภีเดียวกันดุจดังแต่ก่อนสืบไป